สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำ sandwish ไข่แฮมชีสนะครับ วัตถุดิบที่เราจะเตรียมก็จะมีขนมปังนะครับ เนยนะครับ ชีส ไข่ไก่ แล้วก็แฮมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยครับนะครับ แบ่งเป็น2ชิ้นนะครับ แบบนี้ครับ ตัด แฮมแบ่งครึ่งนะครับ ตัดชีสแบ่งครึ่งนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ เดี๋ยวชีสมันจะขาด เรามาเริ่มทำกันเลยครับ โดยการตอกไข่ 1 ฟองนะครับ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะครับ เราลงเนยลงไปเลยครับ แล้วก็ทาเนยให้ทั่วกระทะนะครับ นำไข่เทลงไปเลยครับ แล้วก็ วางขนมปังไว้บนไข่ พับไข่ขึ้นมานะครับ วางชีสที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็แฮมที่เราเตรียมไว้ แล้วก็พับ ไข่ ท่านผู้ชมสามารถทำกินง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับ ไม่ยากเลยครับ